สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีมิถุนและลัคนามิถุนสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ค่าพิเศษลดให้ 2 ต่อในต้นเดือนธันวาคม เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ธันวาคม วันที่ 10 ธันวาคมเป็นวันสุดท้ายครับแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ค่าพิเศษลดให้ 2 ต่อ เหลือเวลาอีกแค่ 3 วันครับ ก็รีบแอดไลน์ ID มาถามค่าครูกันเลยครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิด กลับมาแล้วกับซีรีส์พื้นวาสนา ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 EP นะครับ EP แรกกับ EP ที่ 2 ผมพยากรณ์ไปแล้วใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้ครับ ก็จะได้ครบถ้วนสมบูรณ์เนาะEP นี้เป็น EP ที่ 3 EP แรกชื่อว่าพื้นวาสนาสิ่งที่ได้อย่างรวดเร็วในดวงชะตา EP ที่ 2 คือ พื้นวาสนาสิ่งที่ได้ช้าแต่ว่ามั่นคงในดวงชะตา ตัวที่ 3 ก็คือ EP นี้พื้นวาสนากำเนิดสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยในดวงชะตา หรือเรียกว่าความไม่แน่นอนนั่นเองนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันตรงกับหลักพุทธศาสนา ซึ่งเป็นหลักคำสอนที่ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าสมมติมีคนนับถือศาสนาคริสต์หรืออิสลามนะครับ ถ้ามาฟังเนาะไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวนะครับ ฟังได้นะ คือเราไม่จำกัดเรื่องของศาสนา แต่เราไม่ได้หมายถึงเรานับถือ แต่เราแค่ ผมไม่ได้มาสอนให้ใครเขาเรียกอะไรเหมือนกับ ชักชวนเข้าศาสนาของพุทธเนี่ยเนาะไม่ใช่ แต่ผมแค่มาอธิบายเฉยๆว่ามันตรงกับหลักคำสอนของพุทธศาสนาพอดี แต่ไม่ได้หมายความว่า ผมจะเชิญชวนใครเนาะก็ฟังได้นะทุกศาสนานั่นเองครับ เพราะว่ามันคือปรัชญาหนึ่งมันเหมือนกับสมมติว่าเราเรียน เขาเรียกว่าปรัชญายุโรปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้หมายถึงว่า เราจะต้องไปนับ อะไรเกี่ยวข้องกับ พวก ยุโรปอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่เราแค่เรียนรู้เฉยๆว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้แบบนี้ตามจริงทุกศาสนาควรจะเรียนรู้ไว้ บ้าง จะได้เข้าใจว่าอ๋อ concept เขาเป็นแบบนี้นะ concept เขาเป็นแบบนี้นะ ต่างจากเราแบบไหน เหมือนกับเราแบบไหนอะไรแบบนี้แต่คือแบบคร่าวๆหยาบๆไม่ได้หมายความว่าจะต้องรู้ลึกรู้จริงแล้วจะไปต้องเปลี่ยนไปศาสนาอื่นไม่ใช่เนาะเราแค่รู้ไว้เฉยๆมันเป็นแค่หลักการเฉยๆนะครับทีนี้เรามาทำความเข้าใจหลักการของทางพุทธศาสนาเนี่ยใน 3 EP แรกคือสิ่งที่ได้อย่างรวดเร็วหมายถึงการเริ่มต้นการกำเนิดนั่นเอง ส่วนตั้งอยู่เนี่ยก็หมายถึงอันที่2ก็คือพื้นวาสนาในการได้ช้าแต่ว่ามั่นคงนะครับก็หมายถึงการตั้งอยู่ ส่วนดับไปเนี่ยก็หมายถึงหรือการเสื่อมสลายเนี่ยก็คือตัวนี้เลยครับก็คือการเปลี่ยนแปลงบ่อย การเปลี่ยนแปลงบ่อยคือการเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอ ดังนั้นจึงหมายถึงการ เรียกว่า ดับศูนย์ดับสลายแตกสลายการเริ่มต้นเพื่อจะไปเริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับมันหมายความว่าเป็นการจุดจบนั่นเองเพราะว่าราศีเนี่ย มันวนเป็นวงกลมมันจะไม่มีตัวสิ้นสุดและไม่มีตัวเริ่มต้นหมายถึงว่าจุดเริ่มต้นคือจุดสิ้นสุดจุดสิ้นสุดคือจุดเริ่มต้นเสมอดังนั้นหมายถึงเป็นงูกินหางเนาะหรือ infinity นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยให้เราทำความเข้าใจว่า3อย่างนี้คือสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเนี่ยซึ่งคุณต้องรู้เอาไว้ส่วนสำคัญที่สุดคือ EP นี้ครับบอกไว้เลยว่า EP ที่3เป็น EP ที่สำคัญที่สุดสำหรับคนมิถุนเพราะคนมิถุนเกิดมาบนโลกใบนี้ตั้ง คือมีชีวิตตั้งอยู่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะลงที่หลักจุดที่3เนี่ยสำคัญที่สุดแต่ไม่ใช่ว่า EP 1 กับ EP ที่2จะไม่สำคัญนะครับสำคัญแต่ไม่สำคัญเท่าสำคัญมากที่สุดคือ EP นี้ถามว่าทำไมเพราะมันคือส่วนเกณฑ์ลัคนาหมายถึงว่าเป็นส่วนที่มัน ที่เป็นจุดเริ่มต้นจุดตั้งต้นของชีวิตเราที่เกิดมาแล้วเราจะเริ่มต้นนับหนึ่งนะครับเข้าใจปะอ่ะที่เรามาทำความเข้าใจว่าจุดเริ่มต้นของคุณเนี่ยคืออะไรบ้างซึ่งจะแบ่งออกเป็นอย่างละ4 topic ในแต่ละ EP 2 EP นั้นก็เป็น8ละนะครับส่วน EP นี้ก็จะมีอีก4ก็รวมเป็น12 topic นั่นเองนะครับ topic แรกที่เราจะมาพยากรณ์กันแล้วก็ให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงบ่อยไม่แน่นอนในดวงชะตาเนี่ย topic แรกก็คือตัวตนของคุณเองนี่แหละครับก็คือตนุนั่นเองคำว่าตนุเนี่ย ถ้าเป็นลัคนาคือสิ่งแวดล้อมรอบตัวเช่น สมมติว่าอยู่ในบ้านเดียวกันจะมีพ่อแม่มีตัวเราสมมติเรายังไม่แต่งงานอยู่กับพ่อแม่อยู่กับ มีตัวเรามีน้องหมาน้องแมวมี บ้านใช่ไหมครับพวกนี้จะหมายถึงลัคนาทั้งหมดเลยนะครับเวลามีดาวเสาร์มาเล็งดาวเสาร์มาทับอย่างเงี้ยก็จะทำให้ โดนปัญหาทุกอย่างเนี่ย รอบข้างได้หมดเลยไม่ได้แปลว่าโดนเราคนเดียวนะแต่ถ้าเป็นดาวพุธดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะครับดาวพุธเนี่ยเป็นเลข4เนาะถ้าเผื่อโดนเสาเล็งยังไม่น่ากลัว เอาราหูถ้าราหูเล็งอย่างเงี้ยครับก็จะกลายเป็นดาวคู่คดีความถูกไหมดังนั้นหรือ ถ้อยคดีความดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการเซ็นเอกสารการพูดการสื่อสารการเจรจาจะไปป่ายคนอื่นเขาแล้วสุดท้ายเขาจะ จัดการตัวเราอย่างเงี้ยก็ต้องระวังเพราะว่าราหูเป็นดาวคู่อิทธิพลแต่ตัวเราเนี่ยเป็นดาว พุธซึ่งหมายถึงการค้านะครับหรือ นักการตลาดนักโฆษณาอะไรเงี้ยคือพูดเก่งเจรจาเก่งคือคล้ายๆแบบนี้เป็นแบบที่อาชีพที่เปิดเผยอาชีพที่มันเป็นสุจริตธรรมแต่ราหูเนี่ยเป็นอาชีพนักเลงหัวไม้นะครับเป็นพวกยากุซ่าอะไรแบบเนี้ยหรือไม่ก็เป็นพวกแบบผู้มีอิทธิพลไปเลยนะครับก็คือพวกมียศมีตำแหน่งสูงๆอ่ะอันเนี้ยก็ต้องระวังเพราะว่าถ้าเผื่อโดนคู่ศัตรูเล็งแบบเนี้ยหมายถึงว่าเล็งกันแบบเนี้ยกุมกันแบบเนี้ยจะทำให้เกิด ปัญหาเรื่องของการสื่อสารแล้วก็ปัญหาเรื่องของ การแสดงออกการพูดก็จะไปทำให้เกิดปัญหาได้เกิดการฟ้องร้องคดีความตามมาได้ครับโอเคเนาะทีนี้ ดาวพุธ จบไปแล้วต่อไปตนุราศีมิถุนเนี่ยเป็นราศีปลายธาตุลมนะครับดังนั้นจึงเป็นความเปลี่ยนแปลงบ่อยและไม่แน่นอนในดวงชะตา ตนุ ถ้าเผื่อตนุ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงบ่อยมันจะหมายถึงตัวคุณเนี่ยเป็นคนคิด เลือกตัดสินใจและกระทำเนี่ย แปรปรวนหมดเลยครับคือพูดง่ายๆว่าคนมิถุนเป็นคนลังเล จำไว้เลยว่าราศีที่มีความลังเลสูงจะมีอยู่4ราศีก็คือราศีมิถุน ที่เป็นคนคู่ ราศีกันที่แปลว่าหญิงสาวที่เลือกเยอะนะครับ คือราศีกันเป็นหนึ่ง มีคำว่าหนึ่งแต่ไม่ได้แปลว่าหนึ่งแปลว่า มีความคิดลังเลเป็นสองนะครับ ตัวที่3คือธนู ธนูคือคนกับม้าซึ่งเป็นคนละสปีชีส์นะครับหรือเซนทอร์นั่นเองก็หมายถึง เซนทอร์ก็คือคนครึ่งม้าแหละก็คือคนกับม้าก็คือ2เหมือนกันส่วนราศีมีนปลา2ตัวเห็นไหมครับสัญลักษณ์จะเป็นเลขเป็นคู่หมดเลยไม่มีแต่กันเนี่ยที่จะแปลยากนิดหนึ่งที่จะเป็นคู่และมันเป็นราศีเดียวที่แปลกประหลาดที่แปลว่าลวนเล ของคุณลังเลลังเลลังเลแต่อันนี้รวนเลถามว่าลังเลกับรวนเลต่างกันยังไง มันก็คือความ คิดเป็นสองหมดนั่นแหละไม่เป็นเสร็จเด็ดขาดในความคิด หมายความว่าคนที่ลังเลเหมือนราศีมิถุนเหมือนคู่ของคุณคือราศีธนูเนี่ยกับราศีมีนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับคำว่าลังเลหมายถึงสมมติว่าจะให้เลือกซ้ายหรือเลือกขวา เลือกไม่ได้ หรือเลือกยากหรือเลือกต้องใช้เวลาพิจารณานานเป็นพิเศษคุณจะพิจารณาเอาซ้ายหรือขวาดีเอาขวาหรือซ้ายซ้ายหรือขวาอ่ะเอาซ้ายแล้วกันอย่างเงี้ยคือเลือกนานเลือกเยอะกว่าจะได้แต่สุดท้ายก็เลือกอ่ะก็เลือกได้มาละ ก็เป็นความยากลำบากใจในการตัดสินใจแต่ก็เลือกได้คนมิถุนเนี่ย โบราณอาจารย์ท่านได้บอกไว้ว่าเป็นคนคู่มักจะชอบมีบัดดี้หรือมีคนที่ เข้าใจตัวเองอ่ะแล้วก็เป็นลักษณะของการที่ ควรจะ เขาเรียกว่าคบคนที่รู้ใจจะดีนะครับไม่ได้หมายถึงแฟนนะคนรู้ใจหมายถึงเป็นเพื่อนก็ได้เป็น รุ่นพี่รุ่นน้องอะไรได้หมดขอแค่ว่าเป็นคนรู้ใจเนี่ยก็คือชอบถามคนอื่นนะครับคนมิถุนชอบปรึกษาชอบถาม ชอบคุย อะไรแบบเนี้ย มันเหมือนเหงาอะประมาณนั้นนะครับคนมิถุนเป็นคนเหงาอะพูดง่ายๆคือต้องมีคนปรึกษาต้องมีและก็ชอบถามก่อนด้วยถามคนอื่นแต่ถามว่าเพื่อความชัดเจนไหมก็ใช่ส่วนหนึ่งแต่ถามเพื่อ ก็แค่ถามอ่ะเข้าใจไหมก็อีกอย่างหนึ่งหมายความว่าก็แค่อยากถามอยากคุยอยากพูดไม่ใช่อยากคุยอยากพูดหรอกแต่อยากถามเฉยๆอ่ะอันนี้ก็พูดยากเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าหนึ่งคืออยาก ได้ข้อมูลถึงถามสองคือก็เพราะอยากถามเฉยๆก็เลยถามแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากประมาณนี้ก็จะมีสองแบบทีนี้ คนมิถุนเนี่ยนะครับการคิดการเลือกตัดสินใจและการกระทำเนี่ยมันลังเลไปหมดเลยแต่ราศีกันเป็นราศีลวนเลอันนี้ต้องจำไว้นิดนึงเพราะว่าเป็นราศีพุธเหมือนกันแต่พุธคนละอย่าง อันนี้พุธธาตุลมอันนี้พุธธาตุดิน พุธธาตุดินราศีกันเนี่ยจะหมายถึงความลวนเลคำว่าลวนเลต่างจากคำว่าลังเลยังไง ลวนเลเนี่ยหมายถึง การที่เขาอ่ะมั่นใจเลือกซ้ายมาตั้งแต่แรก สมมติว่ามันมีเสื้อสีแดงกับสี ขาว เขาก็จะเลือกสีแดงมาเพราะเขาชอบสีแดง หมายถึงคนคนนั้นชอบสีแดงเลือกสีแดงมาก่อนเลย พอจะไปจ่ายเงิน คิดไปคิดมาคือเป็นคนคิดเยอะตรรกะเยอะธาตุดินไงกรองเยอะก็เลยทำให้รู้สึกว่า สีแดงมันเอาไปเที่ยวได้อย่างเดียวแต่มันใส่ไปงานอื่นไม่ได้ไม่คุ้มไม่คุ้มคนราศีกันนี้เป็นคนราศีชอบคุ้มเนี่ย แล้วก็ไปเปลี่ยนใหม่เอาสีขาวสีขาวใช้งานได้ด้วยหมายถึงว่าเอาไปในงาน เขาได้ประกอบอาชีพเราอะอย่างเช่นใส่ไปทำงานอะไรเงี้ยมันใส่ไปทำงานมันใส่ไปเที่ยวมันใส่ไปทุกอย่างได้แต่มันแค่เรียบไปหน่อยมันรู้สึกว่าไม่หวือหวาแต่ก็ใส่ได้ทุกงานคุ้มกว่าเลือกเอาสีขาวมา เนี่ยคำว่าลวนเลลวนเลหมายถึงว่าเลือกมาเลือกตัดสินใจเลือกแล้วกันตัดสินใจเลือกตั้งแต่แรกละเอาสีนี้เอาอันนี้ แต่มานั่งคิดอีกทีหลัง มานั่งคิดมาทบทวนคิดมานอนคิดมาอะไรคิด ขอเปลี่ยนแล้วกัน ก็จะเปลี่ยนใจตลอดเลย นั่นแหละเป็นลักษณะนี้แล้วสุดท้ายก็ไปเอาอีกแบบหนึ่งมาหรือบางทีเปลี่ยนกลับมาก็ได้อีกด้วยนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนั้นนะครับมันเปลี่ยนได้ทุก โหบางทีเลือกไม่ได้เลยแหละนะครับยากมากแบบต้องมีคนตัดสินใจให้อย่างเช่นแฟน ตัวเองสีไหนดีสีอย่างที่เขาโฆษณาล้อเลียนนะครับตัวเองสีไหนดี สีนี้สวยสีไหนสวยสีนี้สวยแฟนบอกว่าสีนี้สวยแล้วสีนี้ไม่สวยเหรออะไรเงี้ยก็จะเริ่มลังเลละ เลือกไม่ได้ละขนาดแฟนเลือกให้ยังยากนะครับก็ยังไม่รู้จะเลือกได้หรือเปล่าจะเอาหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอะไรแบบนี้นี่แหละคำว่าลังเลลวนเลนะครับอันนี้คือตัวตนของคุณเนาะจำไว้เลยนะทุกอย่างเริ่มต้นที่ความคิด ความคิดเป็นหมายถึงหัวสมองเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับธาตุไฟเนาะมันคือการเผาผลาญตกผลึกข้อมูลแล้วมันก็กลายเป็นว่าธาตุไฟก็คือการมองเห็นด้วยดังนั้นเนี่ยพอมองเห็นอะไรคิดเนี่ยมันก็เป็นธาตุไฟดังนั้นเนี่ยมันก็หมายถึงเร็วดังนั้นมันก็คือความคิดที่รวดเร็ว ความคิดเป็นอะไรที่รวดเร็วที่สุดนะครับเกี่ยวข้องกับมนุษย์เราเนี่ยทีนี้ ตรงกันข้ามก็คือปัตตนิคู่ครองคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีคู่ค้าคู่ลงทุนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยหมายถึงคู่ก็ไม่ต่างกันหรอกนะไอเราไปถามเขาเขาก็ให้คำตอบไม่ได้น่ะเหมือนกับถ้าคบกันแล้วเนี่ยเป็นพวกราศีไปธาตุเหมือนกันเนี่ยไม่ต่างกันเนี่ยโอ้โหไม่ต่างกับไม้ขี้หลักปักขี้เลนหมายความว่าเอาไม้ไผ่ยาวๆเนี่ยนะครับไปปักบนขี้เลน ขี้ดินขี้เลน เหมือนกับปลูกข้าวอ่ะนั่นแหละปักไปแล้วมันดินเหลวใช่ไหมครับมันไม่แข็งดินมันไม่แข็งพอปักไปปุ๊บมันก็เอ็นล้มเลยนั่นแหละไม้ขี้หลักปักขี้เลนหมายความว่า เหมือนคล้ายๆกับ เราตกน้ำแล้วมีคน แล้วมีขอนไม้ลอยน้ำมาแล้วก็เกาะขอนไม้ก็ลอย ตุ๊บป่องตุ๊บป่องอย่างเงี้ยนะนั่นแหละครับก็คือทุลักทุเลนะครับประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยคนราศีมิถุนเนี่ยถ้าเลือกคู่ที่ยังมีความลังเลไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามถ้าเลือกคนที่ลังเลมามันก็เหมือนเดิมมันก็ไม่มีใครนำใครและไม่มีใครอยากนำใครด้วยอีกต่างหากนะครับแต่ถ้าจะให้นำจริงๆเนี่ยราศีธนูเนี่ยจะเป็นคนนำเพราะว่าราศีธนูอย่างน้อยเป็นธาตุไฟนะครับธาตุไฟแล้วเป็นราศี ที่อ่อนก็จริงแต่ยังแข็งกว่าราศีมิถุนอยู่ ราศีธนูเป็นราศีเพศชาย เป็นราศีที่ยังมีความเป็นผู้นำอยู่บ้างนะครับแต่ราศีมิถุนเนี่ยเป็นราศีที่ก็เพศชายเหมือนกันก็แต่ว่าความที่ดาวพุธเนี่ยมันลวนเล นะครับมันลวนเลสูงมากเลยไม่เหมือนพฤหัสพฤหัสเนี่ยอย่างน้อยยังเดินดีนาน และมีการถอยหลังบ้างเป็นเรื่องปกติทุกดาวก็ถอยหลังหมดนั่นแหละดาวประจำเจ้าเรือนเนี่ยนะครับยกเว้นราหูกับอาทิตย์จันทร์ แค่นั้นเองราหูอาทิตย์จันทร์3ดวงที่ไม่ถอยนอกนั้นก็ถอยหมดนั่นแหละดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่า ธนูเนี่ยยังเป็นผู้นำได้มากกว่ามิถุนนะครับทีนี้ คู่ครองเนี่ยก็ไม่แน่นอนคือคนมิถุนมักจะเป็นคนเลือกเยอะ ตัดสินใจไม่ได้ คนไหนดีคนแล้วคนเล่าคนนู้นคนนี้เปลี่ยนอยู่นั่นแหละ คือพูดง่ายๆว่ากว่าจะมีความรักที่ลงตัวยากพอมีความรักที่ลงตัวยากไปที่กรรมะการงานการกระทำเมื่อคิดมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยกรรมะการกระทำก็เปลี่ยนแปลงบ่อยเช่นเดียวกันหมายความว่าการกระทำไม่แน่ไม่นอนเหมือนไม้ขี้หลักปักขี้เลนที่ผมบอกก็หมายความว่าคนมิถุนเนี่ยเป็นคนเลาะเลาะแหละเป็นคนที่ไม่ค่อยจะจริงจังคือจริงจังแล้วนะแต่มันดูไม่จริงจังเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยเพราะหมายความว่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอาวันนี้บอกจะเอาพรุ่งนี้บอกไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยมันมีการแปรปรวนสูงแล้วคำพูดปากของคนมิถุนเนี่ยคือหมายถึงคำพูดของทุกคนเนี่ยแล้วมันเป็นตรงมิถุนพอดีคือการสื่อสารเนี่ยมันมักจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยข่าวดีข่าวลือข่าวร้ายข่าวจริงข่าวไม่จริงมั่วกันไปหมด ก็การเสพข่าวอ่ะมันมีทั้งดีและเสียหมายความว่ามันอาจจะเป็นข่าวจริงก็ได้ fake news ก็ได้ ยิ่งประเทศ เพื่อนบ้านน่ะข้างๆบ้านเราเนี่ยเห็นไหมมัน fake news กันเก่งเห็นปะเดี๋ยวก็ด่าเราว่า fake news ทั้งที่เราพูดความจริงก็บอกว่าเรา fake news แต่มันน่ะพูดความจริงแล้ว มันบอกว่าพูดความจริงแต่ตามจริง fake news ทั้งนั้นเห็นไหมนี่เห็นไหมกับขาวเป็นดำดำเป็นขาวจะพูดอะไรก็พูดได้ดังนั้นเนี่ยราศีมิถุนเป็นตัวแทนของคำพูดและการสื่อสารเนี่ยไม่มีอะไรจริงเลยหมายความว่ามีทั้งจริงและไม่จริงเนี่ย ปนกันไปหมดเลย มันหายากมากความจริงอ่ะดังนั้นเนี่ย คนมิถุนก็จะเป็นคนลังเลแปรปรวนอย่างนั้นน่ะเข้าใจไหมไม่ได้ด่ามิถุนนะแต่หมายความว่า มันมีความแปรปรวนสูงเหมือนกับข่าวลือข่าวกรองข่าว ธรรมดาที่เราเสพกันนี่แหละมันมีทั้งเชื่อถือได้และเชื่อถือไม่ได้คนมิถุนเองก็เหมือนกันเป็นคนที่พูดออกมาเนี่ยมีทั้งเชื่อถือได้และเชื่อถือไม่ได้และก็มีลักษณะที่ ทั้ง หนักแน่นและไม่หนักแน่นในตัวคือมันมีทั้งสองแบบเลยคำว่าการเปลี่ยนแปลงบ่อยเนี่ยมันจะมีคำว่าหนักแน่นด้วยนะครับและก็มีคำว่าไม่หนักแน่นด้วยในตัวมันเป็น เขาเรียกว่าทวิภาวะราศีทวิแปลว่าสองภาวะก็หมายถึงสภาวะที่เป็นสองสภาวะ ราศีที่เป็นสองนะครับสภาวะราศีที่เป็นสองหมายถึงเป็นคนที่ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดจึงมีทั้งสองแบบโอเคนะ ทั้งตัดสินใจเร็วและตัดสินใจช้าในตัวทีนี้ ตัวที่3ไปแล้วคือการงานก็จะเปลี่ยนงานอยู่นั่นแหละจนกว่าจะพอใจจนกว่าจะลงตัวจนกว่าจะถูกใจถึงจะทำงานนั้นได้ยาวนานนั้นคนมิถุนเนี่ยยากที่จะมีงานที่ ดีอันดับ หมายถึงดีตั้งแต่ต้นน่ะไม่มีส่วนมากจะได้2 3 4นะครับเล็งไปที่ภพพันธุเมื่อการงานได้ยาก ความมั่นคงก็ยากเช่นเดียวกัน ครอบครัวก็มาช้าเพราะคู่เลือกช้าความมั่นคงก็ช้าเห็นไหมครับแปลว่างาน กว่าจะเลือกได้เลือกได้เสร็จกว่าจะมั่นคงมั่นคง ก็เลยตามมาช้าหน่อยส่วน คู่ครองก็เลือกยากเลือก ช้า ก็เลยมีครอบครัวช้าเช่นเดียวกันเห็นหรือยังเพราะด้วยความคิดของเราเนี่ยแปรปรวนตั้งแต่แรก แต่ถามว่ามีการแก้ดวงแก้ได้ไหมแก้ได้แต่แก้เป็นเรื่องๆแก้เป็นเคส by เคสไม่ใช่แก้ได้ทุกเรื่อง จำไว้เลยนะครับเราไม่มีวันเปลี่ยนแปลงดวงชะตานี้ได้แน่นอน 100% แต่เราสามารถเปลี่ยนเป็นทีละเคสทีละเรื่องได้เช่นฉันจะทำงานฉันตั้งใจเอามาให้ได้ตั้งแต่แรกจบนี่เป็นเคสหนึ่งเรื่องความรักเป็นเคสหนึ่งไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปหมดจนแบบฉันจะเป็นคนไม่ลังเล no เป็นไปไม่ได้นะครับคุณมันเป็น DNA มันถูกฟ้าส่งมาละถอดรหัสกรรมแบบนี้คุณสังเกตดูนะครับผมไม่ได้ดูดาวสักดวงเลยผมพูดราศีคือหมายถึงว่าคุณรู้ ผมรู้แค่ลัคนาคุณมิถุนเนี่ยผมสามารถทายคุณได้ทุกเรื่องเลยไม่มีดาวเห็นปะครับ เป็นวิชาตาทิพย์นะคุณรู้ไหมว่าดวงดาวเนี่ยสำคัญเป็นตัวการันตีแต่อันนี้ไม่ได้แปลว่าการันตีว่าคุณจะต้องเป็นแบบนี้ทั้งหมดแต่มันหมายถึงการเทลาดเทเอียงไปในทาง ส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ ผมกำลังพูดถึงคนส่วนใหญ่ แต่ไม่ได้พูดหมายถึงทุกคนต้องเป็นแบบนี้ แต่บอกว่าคนส่วนใหญ่มักเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ